ฝันว่ากินสเต็ก ช่วงนี้ระวังทรัพย์สินจะเสียหาย จะมีเรื่องติดขัดไม่ราบรื่นอันเนื่องมาจากคนรอบข้าง จะได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อนหรือผู้คุ้นเคยในทางบวก ความรัก คนโสดจะได้พบคนที่ต้องตาต้องใจ ก็ต่อเมื่อได้เดินทางไปไหนสักแห่ง คุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคล และอาจจะพบคนที่ถูกใจ จนถึงขั้นเกิดเป็นความรักได้ ถึงคุณจะมีแฟนแล้ว แต่ก็จะมีคนมาเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิด ดวงการเงินการงาน จะมีโชคจากการเงินหรือมีลาภลอยในช่วงสั้นๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่าประมาท ใครที่เรียกร้องความยุติธรรมด้านการเงินให้ตัวเองอยู่ จะมีผู้ใหญ่ช่วยเจรจาให้ และได้รับความเห็นใจ ใครที่เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ ถ้าย้ายไปแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน เลขนำโชค สอง สาม ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด สอง หก เก้า เก้า เจ็ด สาม สี่ ศูนย์
ฝากกดติดตาม ช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ